พอดีว่าเราอะค่ะได้กลับไปดูไซอิ๋วก็เลยอยากจะพูดถึงอาวุธวิเศษของหงอคงสักหน่อย ทุกคนรู้ไหมคะว่าหงอคงเนี่ยได้อาวุธชิ้นนี้มาอย่างไง ที่ก้นมหาสมุทรตะวันออกเนี่ยนะคะ ลึกไปในวังมังกรเนี่ย มันมีสมบัติอยู่ชิ้นหนึ่งค่ะที่ซ่อนพลังอันยิ่งใหญ่ มันเป็นอาวุธที่ไม่มีใครเนี่ยขยับได้ จนกระทั่งผู้ที่เหมาะสมที่สุดเนี่ยมาถึง ซึ่งก็คือหงอคงนั่นเอง มังกรทะเลก็เลยแนะนำให้ซุนหงอคงเนี่ยลองดูกระบองทองคำอายาสิทธิ์ที่เป็นเสาค้ำวังแล้วก็ไม่มีผู้ใดเคลื่อนย้ายมันได้ ซึ่งไม่อยากจะเชื่อพอซุนหงอคงเนี่ยแค่สะบัดมือเบาๆ กระบองเนี่ยก็เริ่มหดเล็กลงจนเหลือขนาดที่จับได้ง่าย มันเหมือนกับว่าเขาเป็นคู่แท้กัน กระบองเนี่ยนะคะมันเชื่อฟังคำสั่งของเขา ไม่ใช่แค่เปลี่ยนขนาดได้นะคะ กระบองเนี้ยกลับเบาเหมือนขนนก เมื่ออยู่ในมือของซุนหงอคงค่ะ ย้อนอดีตกันสักหน่อยนะคะ เดิมทีเนี่ยกระบองเนี่ยเขาถูกสร้างขึ้นเนี่ยเพื่อใช้วัดระดับน้ำในยุคของจักรพรรดิหยี่ค่ะ มันก็เลยมีพลังควบคุมน้ำได้ ไม่แปลกเลยเมื่อซุนหงอคงเป็นเจ้าของ มันก็เลยกลายเป็นอาวุธที่ไม่มีใครต่อกรได้เลย ด้วยกระบองเนี่ยนะคะทำให้ซุนหงอคงเนี่ยก่อกบฏต่อกรกับสวรรค์สู้กับเทพเจ้ามากมาย แม้แต่เทพนักรบอย่างเอ้อหลางเสินก็ยังต้องใช้เล่ห์กลถึงจะต่อกรกับเขาได้ แต่สุดท้ายกระบองทองคำอายสิทธิ์ก็ไม่ได้เป็นแค่เครื่องมือแห่งสงครามเท่านั้น หงอคงก็ได้ใช้มันเนี่ยเพื่อปกป้องพวกพ้อง แล้วก็ได้นำพาคณะเนี่ยเดินทางไปสู่จุดมุ่งหมายแห่งธรรมะ และเนี่ยค่ะก็คืออาวุธวิเศษที่ไม่มีใครเทียบได้ กระบองทองคำอายสิทธิ์ของซุนหงอคง